สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำชาไทยมะพร้าวปั่นนมสดสูตรแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ ทำทานเองที่บ้านง่ายๆ หรือว่าจะทำขายก็ดีค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ส่วนผสมก็จะมีน้ำมะพร้าวอ่อนนะคะ เนื้อมะพร้าวค่ะ นมสดรสจืดค่ะ นมข้นหวาน น้ำเชื่อม ชาตรามือค่ะ น้ำร้อนค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เตรียมถุงกรองค่ะ ชาตรามือนะคะ เราใช้หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นราดน้ำร้อนลงไป แปดสิบมิลลิลิตร ค่ะ จากนั้นใช้ช้อนคนนะคะ ให้น้ำร้อนซึมไปในใบชาอย่างทั่วถึงค่ะ ยกถุงกรองขึ้นนะคะ แล้วบีบเอาน้ำชาออกให้หมดเลยค่ะ เราก็จะได้น้ำชาอยู่ที่ ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ จากนั้นเติมนมสดรสจืดลงไปหนึ่งช้อนชาค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ น้ำมะพร้าวอ่อนนะคะ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ค่ะ จากนั้นเติมนมสดรสจืดลงไปนะคะ สี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ นมข้นหวาน สามสิบมิลลิลิตร ค่ะ น้ำเชื่อม ยี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ ปรับเพิ่มรสได้ตามชอบเลยนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็มาเตรียมโถปั่นค่ะ ใส่เนื้อมะพร้าวลงไปนะคะ ประมาณครึ่งลูกนะคะ เราจะเหลือไว้ประมาณสองชิ้นนะคะ ไว้ตกแต่งนะคะ จากนั้นนำส่วนผสมของนมสดใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำแข็งหนึ่งแก้วค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเทใส่แก้วได้เลยค่ะ เราจะเว้นพื้นที่ไว้ใส่ชาไทยด้วยนะคะ จากนั้นท็อปด้านบนด้วยชาไทยค่ะ ตามด้วยเนื้อมะพร้าวอ่อนค่ะ ปิดฝาค่ะ แล้วเติมชาไทยที่เหลือใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับเมนูชาไทยมะพร้าวปั่นนมสด ทำทานเองที่บ้านง่ายๆ หรือว่าจะทำขายก็ดีค่ะ ลองไปทำดูนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ